อยากเป็นคนหน้าเด็กทำอย่างไรดี คลิปนี้มีคำตอบ มาดามสุมาคุยให้ฟังนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องอารมณ์นะคะ เราต้องจัดการกับอารมณ์ของเรา เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าพูดไว้นะคะ หัวใจพระพุทธศาสนาก็มี ละชั่วทำดีทำจิตให้ผ่องใส ข้อนี้เป็นข้อที่ยากที่สุดนะคะ เราจึงต้องมาพัฒนาใจของเรานะคะ เพราะว่าถ้าอารมณ์ไม่ดีแล้วเนี่ยทำอะไรก็จะคิดไม่ออก มันจะรู้สึกยากไปหมดค่ะ ข้อที่สองก็คือเรื่องของรูปร่างนะคะ ถ้ารูปร่างของเราเนี่ยยังคงไว้ ใกล้เคียงกับตอนที่เราอายุน้อยๆยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะดูความเปลี่ยนไปไม่มาก เหมือนอย่างที่เราดูคลิปเร็วๆนี้นะคะ นางงามจักรวาลในดวงใจของเราอายุต้องเจ็ดสิบหกแล้ว ยังสามารถเอ่อมีรูปร่างใกล้เคียงกับเมื่อตอนสาวๆได้เลย ซึ่งรูปร่างเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องใช้วินัยเนาะ เลือกอาหารดูแลร่างกายออกกำลังกายนะคะ เพราะว่ามันจะคงจะไม่ง่ายที่จะไปตัด ชิ้นส่วนอะไรออกไปนะคะ แล้วก็มาข้อที่สามค่ะ เรื่องผิวพรรณค่ะ เพราะผิวพรรณเนี่ยมันเป็นส่วนที่มันพื้นที่เยอะที่สุดในร่างกายเนาะ แล้วเราก็มองเห็นชัดเจนไม่ว่าจะเป็นใบหน้าเป็นลำตัวนะคะ เพราะว่า ความแห้งนะคะ หรือผิวพรรณที่ไม่ชุ่มชื้นเนี่ยมันก็จะเป็นที่มาของ ริ้วรอยทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร่องลึกหรือริ้วรอยเล็กๆนะคะ ก็จะเห็นความ แก่อย่างชัดเจน แต่อย่างไรก็ตามก่อนอื่นเนี่ยเราก็ควรจะเลี่ยงนะคะ คือไม่อาบน้ำอุ่นจัดๆ หรือว่าการที่เราอยู่ในห้องแอร์นานๆเนี่ยมันก็จะสูญเสียน้ำใต้ผิวของเรา แล้วเราก็ค่อยมาจัดการ คือการเลือกใช้สกินแคร์เนี่ยก็ใช้ การเติมน้ำให้ผิวนะคะ เลือกตัวบำรุงที่เต็มไปด้วยน้ำ เพราะว่าผิวเราจะได้มีความชุ่มชื้นนะคะ นี่ก็คือหนึ่งข้อนะคะ และอีกแบบหนึ่งนะคะ คือการเติมความชุ่มชื้นให้ผิวในแบบกินค่ะ เซราไมด์จากข้าวสาลีนะคะ อันนี้ค่ะ คือถ้าเรากินแบบเม็ดเนี่ย มันก็คือจะเพิ่มความชุ่มชื้นไปได้ทั้งตัวนะคะ เซราไมด์แบบจากข้าวสาลีเนี่ยมีส่วนดีก็คือเขามีความใกล้เคียงกับเซราไมด์ที่ผิวเรา เลือกเซราไมด์จากข้าวสาลีเนี่ยนะคะ คุณหมอก็บอกไว้เลยว่ามันจะมีความที่ดูดซึมง่ายนะคะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเขาก็จะมาที่ผิวเราแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นงานวิจัยก็จะมีออกมาชัดเจนว่าหลังจากที่เราทานต่อเนื่องกัน สิบห้า วันนะคะ ให้สังเกตดูได้เลยนะคะ ว่าผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นนะคะ เพราะความที่ผิวของเราแห้งเนี่ย นอกจากข้างนอกเรามันจะเห็นเป็นรอยเหี่ยวย่นแล้ว คอลลาเจนใต้ผิวหนังเราก็จะแตกหักบิดงอด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะเสริมให้ดีเราก็นำเสนอแบบเม็ดนะคะ เเพื่อให้ความชุ่มชื้นเราเนี่ยไปยังผิวหนังทั่วทั้งร่างกายค่ะ ทาน หนึ่ง เม็ดก่อนนอน ติดต่อกัน สิบห้า วันนะคะ แล้วเรามาลองดูนะคะ เซราไมด์จากข้าวสาลีค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องแพ้กลูเตนนะคะ เพราะเป็นสารสกัดแล้ว หากเพื่อนสนใจสินค้านะคะ ก็สามารถกดลิงก์ได้ที่ข้างล่างนี้นะคะ หรือจะสอบถามเพิ่มเติม เพิ่มมาใน ไลน์ แอด มาดามสุได้เลยค่ะ